แล้วก็กลับมาพบกับผมปิงเจษฎาเรื่องกิจจำรัดและ
เป้ยค่ะแก้วค่ะ
วันนี้มาสวยเป็นพิเศษ
อ้าวทำไมค่ะคุณน้องสวยอยู่แล้วพี่สวยทุกช็อต
รู้สึกว่าวันนี้พี่เป้ยสูงขึ้นด้วยนะครับ
ดูพี่ก่อนนะ
อืม
สวยป่ะ
สูงเนาะ
เออสูง
สูงโดยส้นสูงจริงๆ
โอ้ยสูงด้วยธรรมชาติ
ไม่
ธรรมชาติลงโทษ
โอ้โหไม่ลงโทษธรรมดาคุณผู้ชมอย่างนี้ต้องเรียกว่าลงโทษมากๆ
เออ น้องพิวเข้าสาระเลย
เนี่ยเห็นนะครับโอ้โหไอเนี่ยไอที่ห้อยเนี่ยหน้าควงเล่นยังเลยเนี่ย
อะไร อืมมันไม่ใช่ห่วงยาง
ไม่เห็นใส่ซะใหญ่อะ
อืมชอบใหญ่ๆพี่อ่ะน้องปีไม่ค่อยชอบหรอใหญ่ๆเอ้ย
ฮะอุ้ยชอบลองไหมล่ะ
<laughs> อะไรน้องปีคิดเลยเนี่ย
เละ
วันนี้น้องปีมีอะไรที่แบบตื่นเต้นแบบมีอะไรน่ามากแบบสนใจอะไรอย่างเงี้ยมีมาก
ตื่นเต้นตอนเช้าตื่นเต้นเลยตื่นมาอากาศหนาว
ใช่ใช่ใช่ตอนเช้าๆนะ อ๋ออากาศหนาวมีมีนี่เหรอตื่นเต้น
เอ้าตื่นเต้นสิครับอากาศหนาวตื่นมารู้สึกแบบบรรยากาศเหมือนกับว่าอยู่ในเกาหลีหรือเปล่าโอ้โหอากาศหนาวขนาดนี้
โอ้พูดถึงนะพี่ก็อยากไปเกาหลีนะ ที่เกาหลีสาวๆเกาหลีหนุ่มเกาหลีโอ้ยหล่อๆทั้งนั้นเลย
คงเจอกมข้างหน้า
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้เข้า
อ๋อ ได้อย่างนี้น่าจะไปเกาหลีได้นะคะพูดพูดถึงเกาหลีแล้วเนี่ยพี่
ถ้าไปเกาหลีอยากทำอะไรครับพี่เป้ย
ต้องหาของกินพี่อ่ะ
ของกิน
ใช่เพราะพี่ชอบอะไรที่แบบ
ผมคิดว่าพี่เป้ยไปแล้วจะศัลยกรรมนะครับเนี้ย
<laughs> พี่คงศัลยกรรมไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าหน้าตาพี่ดูสวยไปแล้วสวยสวย
แบบฉีดไม่เข้าใช่ไหมครับฉีดปุ๊บแล้วก็แบบหมอกดไม่เข้า
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณน้องไม่ใช่หนังเหนียวนะพี่ไม่ใช่คนแก่พี่รู้สึกยังสาววัยรุ่นอยู่เลยยังซิงซิง
อ๋อวัยรุ่น
ยังเนื้อตึงเลยไม่หย่อนไม่ยาน
ใช่เหรอรู้สึกเมื่อกี้เห็นชูแขนอย่างนี้โอ้โหไม่ไหว
เอ้ยที่ต่อไปนะ
อ๋อเหรอ
พูดถึงนะเราไปเกาหลีเนี่ยเรานึกถึงอาหารการกินเนี่ยที่เกาหลีพี่ว่าอาหารการกินต้องอร่อยแน่เลยพี่สมมุติเอาเพราะว่าพี่ไม่เคยกิน
เนื้อหมา
<laughs> แล้วน้องปิงมีอะไรมาฝากพี่แสดงว่าน้องปิงเคยไปเกาหลีแล้วแน่เลย
ใช่มาแล้วครับไปมาแล้วแล้วก็กลับมาแล้ว
ว้าว
เนี่ยเห็นหน้าตาอย่างนี้ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะว่าไปเกาหลีมาแล้ว
เอ้ย ไม่ค่อยเชื่อเลยหน้าตาอย่างนี้ไปเกาหลีได้อ่ะเขาให้ไปเหรอคะ
ให้สิครับขึ้นไป
นี่พี่ไปทำมาแล้วใช่ป่ะคะเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้ทำครับเท่แต่เกิดอันนี้
อ๋อ แล้วไปไปทำอะไรที่เกาหลีไป
ไปเที่ยวครับ
อ่าได้
สถานที่เยอะแยะอาหารการกินโดยเฉพาะอีกเมนูหนึ่งที่ผมไปเจอมาสุดยอดมากทำให้นึกถึงอาหารไทยเลย
อืม อืมเมนูอะไรคะบอกท่านผู้ชมหน่อย
ฮะ เมนูที่ผมไปเจอมานะนั่นคือเทจังจิเก้
โอ้โหชื่อเขาแบบเก๋แล้วนะ
ใช่เก๋มากไม่เคยทานแล้วสิครับขนาดนี้
ไม่เคยค่ะถ้าเกิดเคยนะจะถามน้องปิงทำไม
รสชาติเหมือนต้มยำในไทยเลยพี่เป้ย
อืม ยังไงคะ เอาถ้าเกิดเหมือนรสชาติต้มยำในไทยพี่ก็ไม่กินแล้วไง
อ้าวแต่ของข้างในไม่เหมือนกันครับต่างกันแต่เมื่อแบบเราทานเข้าไปแล้วทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยู่ประเทศไทยอย่างเงี้ยแต่แบบให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในประเทศไทยแต่ตัวเรานะอยู่ที่เกาหลี
อืม อ๋อ โอ้กินเข้าไปปุ๊บเหมือนเกาหลีเลยล่ะ
บินเลย
คิดว่ากินเหมือนสาวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยโอ้
อ่าคุณผู้ชมเขาก็คงสงสัยกันแล้วนะครับว่าเมนูนี้คือเป็นยังไง
ใช่ อยากทำเหมือนว่าอยากทำให้แฟนกินคนรักกิน
อืม ใช่
อ่าไอ้ลูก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 อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะทำกินกันเองก็ได้แบบสวีทกันสองคน
เออใช่ ให้ลูกๆกินให้ครอบครัวค่ะทำให้ครอบครัวกินแล้วแบบรู้สึกว่า อะไรต่อนะพี่พูดไม่ถูก
แบบมันสบายไงแบบได้อยู่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันมีเมนูทำขึ้นมาเองแบบ
อืมใช่คิดเมนูขึ้นมาเอง
เป็นเมนูพิสดาร <laughs> อ่าไม่ใช่พิสดารนะครับเป็นเมนูพิเศษครับที่แบบนานเราจะทำขึ้นมากินกันพร้อมหน้าพร้อืมตา
กำลังแบบ อ ม ก็เดี๋ยวเราไปดูเมนูนี้กันดีกว่าค่ะว่าเขาทำยังไงส่วนผสม
ใช่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ
ใช่ส่วนผสมเป็นยังไงใส่อะไรบ้างค่ะแล้วเราจะได้ทำตามด้วย
ใช่ครับถ้างั้นก็ไปชมกันได้เลยครับ
ไปเลยค่ะ